เพราะว่ายามเพิ่นฮักกัน เพราะว่า
มันฮักกัน
ยามเพิ่นฮักกันก็อุ้มหอม บาดเพิ่นเครียดให้กันน่ะ ปีนหลังให้กันได้ บาดนอนน่ะ
แล้วก็ไป ไป
ไปไสก็ไป
หนี
ไปเลย หนีไป เพิ่นว่าเด้ บาดมันดื้อเพิ่นก็บ่ฮักมันนะ นะ ไม่ได้ฟังพ่อนี่ ไม่ได้ฟัง โอ้ย คุณพระกำลังมา เข้าโค้งอยู่พู้น
ต้องบอกท่านผู้ชมว่าสุดท้าย
เออ เล่นมา
เรื่องมันก็ชัดเจนด้วยหลักฐาน
หืม
ที่หนึ่งนะ
สวัสดีครับ ผมมาตักบาตรครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
แพทย์หญิง
อย่าเขย่าหลาย เดี๋ยวมันหยอกท้องมัน
ไปนั่ง
เวลาประมาณสักทุ่มกว่าเกือบ 2 ทุ่ม ของวันมาฆบูชา
เป็นหยัง
ตรงจุดที่เป็นบันได
โอ้ย อันถืกฝรั่งถีบหลังอ่ะ คุณหมอนั่น
หมอเนี่ยจุ่มผืนทรายข้างล่าง